หลวงปู่หมุน ฐิตสีโล อมตะสงฆ์ทรงอภิญญาห้าแผ่นดิน อายุ 109 ปี อัตโนประวัติ หลวงปู่หมุน ฐิตสีโล ท่านเกิดในสกุลศรีสงคราม หรือแก้วปักปิ่น ถือกำเนิดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 15 เมษายน พุทธศักราช 2437 ณ บ้านจาน อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษ บิดาชื่อดี มารดาชื่ออ้ว มีอาชีพทำไร่ทำนา ท่านเป็นเด็กยากจน แต่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดเป็นเลิศกว่าเด็กชาวบ้านทั่วไป ต่อมาบิดามารดาเห็นแววทางด้านพระพุทธศาสนา จึงได้ให้ท่านบรรพชาเป็นสามเณรเมื่ออายุได้ 14 ปี และนำไปฝากไว้กับพระอาจารย์ศรีดา เจ้าอาวาสวัดบ้านจาน ซึ่งเป็นพระที่เชี่ยวชาญด้านกรรมฐาน และมีวิชาอาคมที่เก่งกล้า ในปีพุทธศักราช 2460 ขณะนั้นหลวงปู่อายุได้ 23 ปี ได้เข้ารับการอุปสมบทหมู่จำนวน 9 รูป โดยหลวงปู่หมุนท่านบวชเป็นรูปที่ 9 พอดี และมีโยมลุงของหลวงปู่เป็นเจ้าภาพให้ มีหลวงพ่อศรีดาเป็นพระอุปัชฌาย์ หลวงพ่อเพ็งเป็นพระอนุสาวนาจารย์ และหลวงพ่อผุยเป็นพระกรรมวาจาจารย์ ได้รับฉายาว่าทิตสีโล ซึ่งแปลว่าผู้มีศีลตั้งมั่น จากนั้นได้ศึกษาวิชาความรู้จากครูบาอาจารย์ต่างๆในแถบนั้นเป็นเวลา 4 ปี ก่อนที่หลวงปู่จะออกแสวงหาครูบาอาจารย์อื่นๆ เพื่อศึกษาคันธุระและวิปัสสนาธุระในชั้นสูงๆขึ้นไปอีก ปีพุทธศักราช 2464 หลวงปู่หมุนเริ่มออกศึกษาแสวงหาประสบการณ์ โดยได้ร่ำเรียนทั้งพระเวทวิทยาคมและสมถกรรมฐานจากครูบาอาจารย์หลายสำนัก การเดินทางในสมัยนั้นเป็นที่ลำบากยากเย็นมาก จะต้องเดินด้วยเท้าเปล่า และผจญภัยกับผีป่าสัตว์ป่าที่ดุร้ายนานาประการ แต่หลวงปู่ก็มิได้ย่อท้อต่ออุปสรรคอันตรายต่างๆที่เกิดขึ้นเลย ท่านได้เดินทางไปศึกษาวิชาอาคมที่สำนักตักกศิลาแห่งบ้านจิกใหญ่ อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี กระทั่งศึกษาคัมภีร์มหาพุทธาคม อันเป็นแม่บทของคัมภีร์ปฐมัง คัมภีร์อิทิเจ คัมภีร์มหาราช คัมภีร์ตรีนิสิงเห ซึ่งเป็นพื้นฐานแห่งอำนาจจิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งตำราพิชัยสงคราม เช่น คัมภีร์นิติประกาศสิทธิ์ คัมภีร์ธนุรเวท ว่าด้วยการแต่งเครื่องครอบมนต์ในสงครามเป็นต้น ในช่วงปีพุทธศักราช 2475 ถึง 2482 เมื่อหลวงปู่สำเร็จการศึกษาวิชาการต่างๆก็เก็บบริขารออกธุดงค์เข้าป่าผ่านถิ่นทุรกันดารในชนบทต่างๆท่านเดินด้วยเท้าเปล่ามายังกรุงเทพ ในระยะแรกหลวงปู่ได้พำนักอยู่ที่วัดเทพธิดารามเป็นการชั่วคราว โดยมีครูทองอินซึ่งเป็นครูสอนของวัดเทพธิดารามเป็นผู้เอื้อเฟื้อจัดหาที่พำนักให้หลวงปู่ได้อยู่ที่วัดอรุณราชวราราม และได้พำนักอยู่กับพระพิมลธรรมนาค ศิษย์สายสมเด็จพระสังฆราชแพร ต้นตำรับตะกรุดหนังหน้าผากเสือที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดในยุคนี้ โอกาสนี้หลวงปู่ได้ร่ำเรียนวิชาคัมภีร์มูลกัจจายสูตรซึ่งเป็นหลักสูตรโบราณอันเก่าแก่ของคณะสงฆ์ไทยที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคนเป็นตำราที่ละเอียดลึกซึ้งว่าด้วยคัมภีร์อรรถกถายากยิ่งที่จะมีผู้เรียนได้สำเร็จ หลวงปู่หมุนได้เข้าสอบวิชามูลกัจจายในช่วงนั้นตรงกับสมัยรัชกาลที่ 6 ซึ่งการสอบในสมัยนั้นมีในหลวงรัชกาลที่ 6 ทรงเป็นประธาน สมเด็จพระสังฆราชแพรเป็นประธานกรรมการฝ่ายสงฆ์ และมีพระเถราจารย์เป็นผู้ทดสอบโดยมีการถามตอบแบบมุขปาฐะคือการสอบปากเปล่าถ้าถามตอบบาลีผิดเกิน3คำให้ปรับเป็นตกทันที ด้วยความรู้ความสามารถที่แตกฉานในคัมภีร์ หลวงปู่สามารถสอบได้เปรียญธรรมถึง5ประโยคในคราวเดียวเท่านั้น หลังจากนั้นหลวงปู่ได้ใช้วิชาความรู้อย่างคุ้มค่าโดยได้เป็นครูสอนมนต์กัจจายอยู่ที่วัดหงส์รัตนารามฝั่งธนบุรีเป็นเวลานานหลายปีมีลูกศิษย์มากมายนอกจากนี้ในช่วงหนึ่งหลวงปู่มาพักกับสมเด็จพระสังฆราชแพรที่วัดสุทัศน์ และได้ศึกษาวิชากับสมเด็จพระสังฆราชแพรอีกด้วยจากนั้นหลวงปู่ก็เก็บบริขารเดินธุดงค์ติดตามพระอาจารย์ทองดีที่มาจากอำเภอบึงกาฬจังหวัดหนองคายธุดงค์ไปทางภาคเหนือเข้าเขตพม่าเป็นเวลา1 ปีก่อนจะเดินเท้าลงใต้ไปพำนักอยู่กับพระอาจารย์ทิมวัดช้างให้ เพื่อปฏิบัติกรรมฐานและแลกเปลี่ยนวิชากับพระอาจารย์ทิมอยู่ประมาณปีกว่าๆก่อนธุดงค์เข้าเขตประเทศมาเลเซียเพื่อจะเรียนวิชากับพ่อท่านครนวัดบางแซะใช้เวลาธุดงค์อยู่7 วันแต่ไม่พบท่านจึงตัดสินใจกลับวัดช้างให้ หลังจากนั้นท่านได้มาเรียนวิชากับพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์วัดสวนขันจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยได้ของที่ระลึกจากพ่อท่านคล้ายคือชานหมักเม็ดใหญ่เป็นที่ระลึกจากนั้นท่านก็ออกธุดงค์เรื่อยมาจนกลับสู่เขตอีสานอีกครั้งและได้พบกับหลวงปู่ศรีฉันทสิริในป่าแถบจังหวัดหนองคาย และได้เรียนวิชาลบผงจากหลวงปู่ศรีซึ่งได้รับการถ่ายทอดมาจากสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ในช่วงที่หลวงปู่หมุนออกธุดงค์แถบถิ่นอุบลราชธานีท่านได้พบกับหลวงปู่มั่นภูริทัตโต และได้ขอเรียนข้อวัดปฏิบัติในพระกรรมฐานแต่ไม่ได้ร่วมคณะธุดงค์เนื่องจากท่านอยู่ในสังกัดมหานิกายซึ่งหลวงปู่เคยเล่าประวัติไว้ในช่วงธุดงค์ให้กับพระภิกษุที่เป็นหลานของท่านฟังว่า เคยได้เป็นศิษย์หลวงปู่มั่นอยู่พักหนึ่ง ในช่วงที่หลวงปู่ต้องการเจริญสมณธรรมเป็นธรรมอันล้ำเลิศยากยิ่งที่ผู้ซึ่งยังเข้าไม่ถึงจะล่วงรู้ถึงอารมณ์ของวิปัสสนานี้ได้ หลวงปู่หมุนได้อยู่ปรนนิบัติรับใช้พระอาจารย์มั่นอยู่ระยะหนึ่งแล้วก็แสวงหาความวิเวกเพื่อประพฤติปฏิบัติต่อไป จนกระทั่งหลวงปู่แตกฉานเชี่ยวชาญ ครั้งนั้นหลวงปู่หมุนได้ศึกษาธรรมจนพบพระสหธรรมิกที่เป็นศิษย์ของหลวงปู่มั่นรู้จักสนิทสนมกับทุกรูปทุกองค์โดยเฉพาะหลวงปู่แหวนสุจินโน ในตอนที่หลวงปู่หมุนไปกราบนมัสการหลวงปู่มั่นท่ามกลางศิษย์สายกองทัพธรรม ในขณะสนทนาธรรมหลวงปู่มั่นได้ปรารภกับหลวงปู่หมุนว่า ท่านหมุนท่านเก่งพอตัวอยู่แล้วหากไม่เจอกันหรือมีข้อสงสัยเกี่ยวกับปริยัติปฏิบัติและปฏิเวทให้สอบถามท่านแหวนได้เพราะท่านแหวนเขาเก่ง หลวงปู่มั่นได้มอบของที่ระลึกให้หลวงปู่หมุนสองอย่างคือแผ่นจานอักขระใบลานม้วนเป็นลูกอมกลมๆเขียนเป็นภาษาบาลีว่าเยธัมมาเหตุภวาและธนบัตรรัชกาลที่8พร้อมลายเซ็นหลวงปู่มั่น ภายหลังหลวงปู่ได้มอบให้โยมมารดาท่านไปเก็บไว้ต่อมาหลวงปู่มีความกังขาสงสัยในกรรมฐานในเรื่องของจตุธาตุวัฏฐาน ซึ่งเป็นเรื่องของการปฏิบัติในธาตุทั้งสี่อันเป็นมูลฐานของอิทธิปาฏิหาริย์ต่างๆท่านจึงได้เดินทางไปกราบขอความรู้เพิ่มเติมจากหลวงปู่แหวนสุจินโน ก็ได้รับความกระจ่างท่องแท้จากนั้นท่านก็ได้ออกธุดงค์ไปร่ำเรียนวิชาจากพระอาจารย์สิงห์วัดป่าสารวันจังหวัดนครราชสีมาหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาจังหวัดปราจีนบุรี ต่อมาไม่นานหลวงปู่ก็ได้มาร่ำเรียนวิชามีดหมอมหาปราบจากหลวงพ่อขำวัดเขาแก้วและหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองซึ่งวิชานี้หลวงพ่อเดิมพุทธสโรวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ก็เรียนจากหลวงพ่อขำและหลวงพ่อเงินเช่นกัน นอกจากนี้หลวงปู่ยังธุดงค์มาขอเรียนวิชากับหลวงพ่อสอนและได้พำนักอยู่กับหลวงพ่อสอนวัดเสริงสาง จนกระทั่งหลวงพ่อสอนไว้ใจให้วิชาอาคมและครอบครูให้กับหลวงปู่หมุน หลวงปู่หมุนนับเป็นหนึ่งในทายาทผู้สืบสายเวทวิทยาพุทธาคมในสายสมเด็จลุนแห่งนครจำปาสักราชอาณาจักรลาวโดยสมเด็จลุนเป็นที่เลื่องลือในคุณธรรมและอภิญญาอภินิหารอาทิสามารถเดินบนผิวน้ำได้ย่นระยะทางได้แปลงกายได้เดินทะลุภูเขาได้กล่าวกันว่าภิกษุสงฆ์ยุคก่อนโน้นต่างดันด้นสืบเสาะตามหาสมเด็จลุนเพื่อขอฝากตัวเป็นศิษย์ศึกษามหาวิทยาคมตลอดจนวิปัสสนากรรมฐาน หลวงปู่หมุนเองก็ดันด้นธุดงค์ผ่านอุบลราชธานีเข้าสู่เขตประเทศลาวเพื่อสืบเสาะหาสมเด็จลุนหรือสำเร็จลุนแต่ก็ไม่พบท่าน แล้วมาพักอยู่กับหลวงพ่อมหาเพ็งวัดลำดวนในช่วงนั้นหลวงปู่ได้ใช้เวลาค้นคว้าศึกษาพระไตรปิฎกในเรื่องพระวินัยปิฎกและพระอภิธรรมซึ่งเป็นพระคัมภีร์ที่กล่าวถึงการเจริญกรรมฐานล้วนๆประมาณ2 เดือนกว่าแล้วท่านก็ธุดงค์กลับสู่ประเทศไทยมาพำนักอยู่ณวัดหงส์รัตนารามกรุงเทพมหานคร ต่อมาท่านธุดงค์ไปทางอีสานเข้าสู่ประเทศลาวอีกหลายครั้งจนกระทั่งท่านมีอายุได้30 ปีกว่าๆหลวงปู่หมุนได้พบกับฆราวาสซึ่งมีศักดิ์เป็นหลานของสำเร็จลุนที่จังหวัดนครพนม โดยขอเรียนวิชาจากอาจารย์ฉันจนอาจารย์ฉันนั้นหมดภูมิที่จะสอนให้แล้ว อาจารย์ฉันจึงได้แนะนำท่านไปฝากตัวเป็นศิษย์หลวงตาดำ ในการฝากตัวเป็นศิษย์ของหลวงตาดำนั้นมีกฎเกณฑ์รายละเอียดมากทั้งยังต้องทดสอบภูมิปัญญาและอำนาจของกระแสจิตที่ต้องเข้มแข็งพอที่จะเรียนวิชาของท่านได้ ในรุ่นที่หลวงปู่ฝากตัวเป็นศิษย์นั้นมีมากกว่า50รูปแต่หลวงตาดำท่านทดสอบวิชาแล้วคัดออกจนเหลือเพียง3รูปมีหลวงปู่หมุนหลวงพ่อสงฆ์วัดม่วงลพบุรีและอีกรูปหนึ่งซึ่งหลวงปู่ท่านลืมชื่อไปแล้ว สำหรับพิธีครอบครูของหลวงตาดำนั้นมีของยกครูที่หลวงปู่จำได้อย่างแม่นยำคือ 1. ผ้าไตรจีวร 2 บาท 3. ทองคำหนัก10 บาทสำหรับทองคำท่านจะคืนให้เมื่อเรียนจบ และมีข้อห้ามประการสำคัญอีกคือห้ามลาสิกขาบทตลอดชีวิตถ้าสึกไปชีวิตก็จะหาไม่ ในการครอบวิชานี้ถือว่าเป็นสุดยอดเคล็ดวิชาวิทยาคมในสายของสำเร็จลุนแห่งนครจำปาสัก ซึ่งกว่าจะเรียนจบต้องใช้ความวิริยะอุตสาหะบำเพ็ญเพียรอย่างมาก ระหว่างที่ฝึกนี้หลวงปู่ได้จำวัดพักผ่อนแต่ละวันไม่เกิน4 ชั่วโมงอาหารต้องฉันมื้อเดียวและขั้นตอนสุดท้ายที่จะเรียนวิชาสำเร็จจะมีการทดสอบอย่างพิสดาร อย่างไรก็ตามเป็นที่เชื่อกันว่าหลวงปู่หมุนท่านสำเร็จวิชาแม่ธาตุสี่มาจากสายสำเร็จลุนซึ่งเป็นที่รู้กันว่าวิชาสายนี้ลึกลับเกินปุถุชนคนธรรมดาจะเรียนได้สำเร็จ ผู้ที่จะเข้าถึงได้ต้องเป็นผู้ที่มีบารมีมาแล้วนับชาติไม่ถ้วน เพราะการควบคุมธาตุสี่ได้นั้นผู้ที่จะสามารถทำการนี้ได้ต้องสำเร็จจตุตฌานเป็นบาทฐานในการทำและยังต้องมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของกสิณจตุธาตุทั้งสี่อันได้แก่ดินน้ำลมไฟอีกด้วย เมื่อสำเร็จวิชาสมดังที่ตั้งใจไว้แล้วหลวงปู่หมุนพร้อมหลวงพ่อสงฆ์ก็ได้กราบลาหลวงตาดำจากนั้นหลวงปู่หมุนและหลวงพ่อสงฆ์ก็ร่วมธุดงค์มาถึงลพบุรีมาจำวัดอยู่ที่วัดดอนม่วงต่อมาหลวงพ่อสงฆ์ได้เกิดต้องตาต้องใจสาวไทยพวนเพราะกรรมเก่าตามมาบรรจบกันเข้าหรือเพราะกรรมใหม่เข้ามาขวางทางมรรคผลนิพพานจึงทำให้ผ้าเหลืองเกิดร้อนรุ่ม นั่นเองเป็นเหตุให้หลวงพ่อสงฆ์จึงต้องลาสิกขาบทไปแต่งงานอยู่กินกับสาวไทยพวนโดยลืมสัจจะที่ให้ไว้กับครูบาอาจารย์ หลังจากแต่งงานได้ประมาณ7 วันกลางเดือน 5เป็นเวลากลางวันแสกๆอดีตหลวงพ่อสงฆ์ก็โดนฟ้าผ่าตายซึ่งเรื่องนี้หลวงปู่หมุนท่านได้เห็นเหตุการณ์นั้นกับตาของท่านเอง และนับเป็นอุทาหรณ์สอนใจกับหลวงปู่หมุนเรื่อยมาตราบเท่าทุกวันนี้ หลังจากนั้นหลวงปู่ก็กลับมาจำพรรษาที่วัดบ้านจานจนได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสและพระอุปัชฌาย์รับสมณศักดิ์เป็นพระครูชั้นประทวนที่พระครูหมุนทิตสีโล หลวงปู่ได้ปฏิบัติศาสนกิจตามที่ได้รับมอบหมายเป็นเวลาถึง20 ปีจึงลาออกจากทุกตำแหน่งเพราะต้องการใช้ชีวิตที่เหลือบำเพ็ญสมณธรรมปฏิบัติพระวิปัสสนาธุระเพียงอย่างเดียว หลังจากที่หลวงปู่หมุนเดินธุดงค์แสวงธรรมอยู่หลายสิบปีประมาณปีพุทธศักราช 2520 ท่านจึงกลับมายังวัดบ้านจานซึ่งวัดบ้านจานในยามนั้นมีอายุกว่า200 ปีในสภาพที่ทรุดโทรมมาก ท่านจึงได้ริเริ่มการพัฒนาวัดสร้างพระอุโบสถขึ้นมาด้วยหยาดเหงื่อและแรงจิตทำให้พระอุโบสถเสร็จสมบูรณ์ในเวลาอันสั้น นอกจากนี้ท่านยังได้ช่วยเหลือลูกศิษย์และสหธรรมิกอีกหลายวัดเช่นวัดป่าหนองลมวัดโนนพึ่งวัดซับลำไย และคณะศิษย์วัดสุทัศน์ในการสร้างถาวรวัตถุของวัดจนเป็นที่มาของวัตถุมงคลที่ได้รับความนิยมในหลายรุ่นต่อมา ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกเมื่อวัตถุมงคลและเครื่องรางของขลังแทบทุกรุ่นที่ท่านจัดสร้างขึ้นเป็นที่นิยมในหมู่ศิษยานุศิษย์ ด้วยเชื่อในพลังแห่งบุญญาฤทธิ์จิตตานุภาพของท่าน สำหรับเรื่องราวอัตชีวประวัติของหลวงปู่หมุนนั้น สหธรรมิกของหลวงปู่ที่พอจะคุ้นหูอาทิ หลวงปู่ทิมวัดช้างให้ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม หลวงพ่อพรหมวัดช่องแค หลวงพ่อสงฆ์วัดม่วง ด้วยจิตศรัทธาต่อวัดปฏิบัติอันงดงามของหลวงปู่หมุน ฐิตสีโล พระปรมาจารย์อมตะเถระห้าแผ่นดิน พระภิกษุสงฆ์ผู้ทรงศีลบริสุทธิ์ อยู่ในร่มกาสาวพัสตร์พรรษาที่ 84 ท่านมีความเป็นอยู่เรียบง่าย อาศัยอยู่ในกุฏิไม้หลังเล็กๆ ที่ผู้มีจิตศรัทธาได้มาสร้างถวายให้นั้น ข้อมูลเรื่องราวเกี่ยวกับความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่หมุนมีอยู่มากมาย จนไม่สามารถจดบันทึกได้ครบถ้วน แต่จะขอคัดเหตุการณ์สำคัญๆที่มีหลักฐานยืนยันครบถ้วนนำมาเผยแพร่ให้แก่ท่านผู้ฟังทั้งหลายได้รับรู้รับทราบในกิตติคุณของท่าน ปาฏิหาริย์จิตเรื่องแรกเป็นเรื่องของดวงจิตปรากฏเป็นแสงครั้งที่หนึ่ง ประมาณเดือนตุลาคมพุทธศักราช 2542 พระอาจารย์จ่อยสิริคุตโต และพระอาจารย์ขวัญเมืองสุธรรมโม ได้นำปัจจัยส่วนหนึ่งมาถวายหลวงปู่ที่กุฏิของท่าน ภายในบริเวณวัดป่าหนองลม เพื่อหลวงปู่จะได้นำไปใช้ในการสร้างเสนาสนะวัดบ้านจาน อันเป็นวัดบ้านเกิดของท่าน ขณะนั้นเวลาประมาณบ่ายโมง อากาศร้อนอบอ้าวแสงแดดจัด แต่ภายในกุฏิของหลวงปู่กลับไม่ร้อนแม้แต่น้อย หลังจากหลวงปู่รับปัจจัยแล้ว ได้อนุโมทนาในการถวายปัจจัยครั้งนี้ และก็เป็นธรรมดาของการที่จะต้องถ่ายรูปเพื่อเก็บไว้เป็นที่ระลึก คณะศิษย์จึงขออนุญาตหลวงปู่ถ่ายรูปเพราะปกติแล้วหลวงปู่จะไม่ยอมให้ใครถ่ายรูปโดยไม่ขออนุญาต เพราะเคยมีผู้ลองดีกับท่านมาแล้วโดยไม่ขออนุญาต ปรากฏว่าไม่สามารถถ่ายภาพได้ชัตเตอร์กดไม่ลง ต้องขอขมาหลวงปู่โดยการตั้งขันห้าขันแปดมาแล้ว คุณเชิดซึ่งมีบ้านอยู่ในตลาดวัฒนานครเป็นผู้ถ่าย เมื่อนำฟิล์มไปล้างและขยายรูปปรากฏว่ามีรูปถ่ายรูปหนึ่งที่มีความพิเศษกว่ารูปธรรมดาทั่วไป นั่นคือในขณะที่พระอาจารย์ขวัญเมืองยกปัจจัยถวายหลวงปู่นั้น ที่ศีรษะของพระอาจารย์จ่อย ปรากฏแสงสีขาวลักษณะเป็นดวงกลมลอยอยู่เหนือศีรษะของพระอาจารย์จ่อยอย่างชัดเจน ซึ่งปรากฏการณ์ดังกล่าวสามารถยืนยันได้เป็นอย่างดีว่าหลวงปู่หมุนท่านไม่ใช่พระธรรมดาอย่างแน่นอน เพราะสิ่งที่ปรากฏนั้น เป็นทิพยอำนาจที่เกิดขึ้นเองจากจิตตานุภาพที่ทรงพลังของพระสุปฏิปันโนที่ปฏิบัติภาวนาในชั้นอภิญญาสมาบัติ ทั้งสามารถกำหนดฤทธิ์ทางใจได้ มีอิทธิพลสามารถแสดงให้ปรากฏเป็นรูปธรรม เช่นการอธิษฐานจิต วัตถุมงคลก็จะเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์กว่าพระที่ไม่ได้ฌานสมาบัติ หรือเกิดปาฏิหาริย์ได้ดังกล่าว เหตุการณ์ที่ดวงจิตปรากฏเป็นแสงครั้งที่สองในเดือนเมษายนพุทธศักราช 2543 หลังจากที่หลวงปู่ท่านได้อนุญาตให้วัดบ้านหนองลมสร้างวัตถุมงคลของท่านเพื่อนำเงินมาก่อสร้างวิหารพระแก้วมรกตจำลองเพื่อเป็นที่ประกอบศาสนกิจของสงฆ์วัดป่าหนองลม การสร้างวัตถุมงคลของหลวงปู่ครั้งนี้ท่านได้กำหนดให้ประกอบพิธีตรงกับวันเสาร์5เดือน5พอดีซึ่งตามปกติในทางโหราศาสตร์แล้ว ถือว่าวัตถุมงคลใดก็ตามที่ประกอบพิธีในวันเสาร์5เดือน5จะมีอานุภาพสูงส่งกว่าธรรมดา เพราะในรอบ4ปี วันเสาร์ที่ตรงกับขึ้นหรือแรม5ค่ำจะมีครั้งเดียว วัตถุมงคลดังกล่าวหลวงปู่ได้เมตตาให้ใช้ชื่อเป็นมงคลว่ารุ่นเสาห้ามหาเศรษฐีเมื่อพิธีกรรมเสร็จสิ้นลงหลวงปู่ได้เมตตาเข้ากรุงเทพ เพื่อมอบวัตถุมงคลรุ่นดังกล่าวให้กับผู้ร่วมทำบุญที่ร้านอริยธาตุชั้น2บนห้างสรรพสินค้าอิมพีเรียลสาขาลาดพร้าวซึ่งเจ้าของร้านได้ประวารณาตัวรับใช้หลวงปู่ด้วยศรัทธาตั้งแต่หลวงปู่ยังเป็นพระหลวงตาแก่ๆที่ไม่มีใครสนใจที่บ้านจาน จนหลวงปู่มาช่วยพระอาจารย์จ่อยสร้างวิหารโดยการนำวัตถุมงคลของวัดป่าหนองลมมาให้ผู้ร่วมทำบุญโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆไม่ว่าจะเป็นค่าเช่าพื้นที่ ค่าพนักงานที่ต้องบริการผู้มีจิตศรัทธารายได้ทุกบาททุกสตางค์ถวายคืนเพื่อร่วมสร้างวิหารวัดป่าหนองลม ก่อนห้างจะปิดผู้ที่เคารพศรัทธาในองค์หลวงปู่หลายร้อยคนมายืนรอคอยหลวงปู่อยู่จนพื้นที่ดังกล่าวแออัดยัดเยียดแทบไม่มีทางเดิน หลังจากหลวงปู่ได้ฉันภัตตาหารแล้ว ท่านก็ได้เมตตาให้ทุกคนที่ร่วมทำบุญ และสัมผัสหลวงปู่อย่างใกล้ชิด แล้วก็อย่างเคยใครมีกล้องก็ขออนุญาตถ่ายรูปแบบไม่กลัวฟิล์มหมด คุณกอล์ฟเจ้าของธุรกิจตกแต่งประดับยนต์ย่านลาดพร้าวซึ่งได้ยินชื่อเสียงของหลวงปู่แต่ไม่เคยพบกับตัวจริงของหลวงปู่ได้มาพร้อมกับภรรยามารอกราบหลวงปู่ตั้งแต่ห้างยังไม่เปิด และก็ได้ตั้งจิตขออนุญาตถ่ายภาพหลวงปู่จนเมื่อนำฟิล์มมาล้างและขยายภาพก็ปรากฏความพิเศษอยู่บนภาพภาพหนึ่ง นั่นคือการปรากฏดวงแสงมีรัศมีสีขาวอยู่ระเรื่อจึงไม่สงสัยเลยว่าแสงแห่งจิตของหลวงปู่ที่ได้แสดงปาฏิหาริย์ให้ปรากฏเสมือนหนึ่งยืนยันว่าหลวงปู่หมุนทิตสีโลมหาเถระเจ้าผู้ทรงคุณท่านมีจิตใจที่สะอาดและเปี่ยมด้วยพลังยากจะหาสงรูปใดเทียบเทียมได้ในยุคปัจจุบัน หลวงตามหาบัวได้พูดถึงหลวงปู่หมุนไว้ดังต่อไปนี้ ในช่วงแรกที่หลวงปู่หมุนได้ออกแสวงหาโมกขธรรมแถบจังหวัดอุบลราชธานี ท่านได้พบกับแม่ทัพธรรมผู้ยิ่งใหญ่เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายพระป่ากรรมฐานหลวงปู่มั่นภูริทัตโตท่านได้รับอุบายธรรมต่างๆจากหลวงปู่มั่น จนการปฏิบัติภาวนาของหลวงปู่หมุนก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว หลวงปู่หมุนได้รู้จักสนิทสนมกับสหธรรมิกที่เป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่นหลายรูปโดยเฉพาะหลวงปู่แหวนสุจินโนพระอรหันต์แห่งวัดดอยแม่ปังอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ จนในช่วงหนึ่งหลวงปู่หมุนได้เดินทางไปศึกษาข้อธรรมที่ยังกังขาและมีความสงสัยกับหลวงปู่แหวนที่วัดดอยแม่ปัง อีกทั้งช่วงหนึ่งหลวงปู่หมุนได้อุปถากรับใช้หลวงปู่มั่น จึงไม่น่าแปลกใจที่หลวงปู่หมุนจะรู้จักกับหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนพระอริยะเจ้าแห่งวัดป่าบ้านตาดจังหวัดอุดรธานี จนครั้งหนึ่งมีคณะศรัทธาเข้าไปกราบฟังธรรมะจากหลวงตาพระมหาบัวช่วงหนึ่งของการบรรยายธรรมะหลวงตามหาบัวได้เทศนาตอนหนึ่งถึงหลวงปู่หมุนว่าที่นี่มีแต่ธรรมะถ้าวัตถุมงคลต้องไปหาหลวงปู่หมุนศรีสะเกษ ก่อนที่หลวงปู่หมุนท่านจะละสังขารสุขภาพของท่านดูเหนื่อยอ่อน จากการที่ท่านต้องให้การต้อนรับศิษยานุศิษย์จากทั่วประเทศที่หลั่งไหลกันมากราบขอบารมีท่านโดยได้กล่าวเปรยๆบ่อยครั้งว่าอยากไปหนองคายเพื่อกราบครูบาอาจารย์และจะไปปากเซประเทศลาวและเลยไปวัดเวินไซแขวงจำปาสักเพื่อกราบนมัสการรูปเหมือนและเจดีย์ใต้ต้นโพที่ตามบันทึกกล่าวถึงว่าเป็นที่ประชุมเพลิงสรีระสังขารของหลวงปู่สำเร็จลุนอาจารย์ของท่านโดยจะมีกำหนดกลับมาให้ทันงานฉลองพิธีสมโภชพระเจดีย์ที่จัดสร้าง เป็นที่น่าสังเกตว่าหลวงปู่คงจะรู้ถึงวันมรณภาพล่วงหน้าอย่างแน่นอนเพราะท่านมักบอกกับพระมหาปิ่นปุณณสิริเจ้าอาวาสวัดบ้านจานและมีศักดิ์เป็นหลานของหลวงปู่ตลอดเวลาว่ามีอะไรก็ให้รีบทำให้เสร็จซะเพราะครูบาอาจารย์ท่านชวนไปนิพพานหลายครั้งแล้วแต่ท่านบอกว่ารอก่อนรอโปรดญาติโยมก่อน เช้าวันที่ 11 มีนาคม 2546 เวลาเช้าหลวงปู่อยู่กับลุงอำนวยเขียวอ่อนซึ่งมีศักดิ์เป็นเหลนของท่าน ลุงอำนวยชงโอวัลตินถวายให้หลวงปู่ฉัน พอท่านฉันเสร็จก็นั่งหลับตาทำสมาธิ ลุงอำนวยนั่งเฝ้าดูอยู่ห่างๆ เพราะเป็นเรื่องปกติที่พอหลวงปู่ว่างท่านก็จะทำสมาธิตลอดเวลา สักพักร่างของหลวงปู่ก็เกิดอาการเปลี่ยนแปลง ศีรษะที่ตั้งตรงเป็นปกติเริ่มเอ็นเอียงช้าๆลุงอำนวยจึงเข้าไปดูปรากฏว่าหลวงปู่ท่านได้ละสังขารไปแล้ว ข่าวหลวงปู่มรณภาพได้แพร่กระจายออกไปไม่ถึงชั่วโมงผู้คนจากทั่วสารทิศต่างพากันมากราบสรีระของท่านเป็นครั้งสุดท้าย หลังพิธีทำบุญ100 วันเมื่อนำร่างหลวงปู่ออกจากโลงความอัศจรรย์ก็เกิดขึ้นอีกครั้งตามคำสั่งของท่านที่สั่งไว้ คือถ้าท่านละสังขารห้ามเผาท่านเด็ดขาดร่างกายของหลวงปู่ไม่เน่าเปื่อยคงมีการเปลี่ยนแปลงคือร่างของท่านจะแข็งกลายเป็นหินคณะศิษยานุศิษย์จึงนำร่างของหลวงปู่บรรจุไว้ในโลงแก้วและนำขึ้นมาประดิษฐานไว้ในพระเจดีย์เพื่อให้เป็นที่เคารพสักการะของผู้ที่นับถือ รวมสิริอายุของอมตะสงฆ์ผู้ทรงอภิญญาห้าแผ่นดินได้109 ปี 86 พรรษา